สวัสดีครับพบกับกูแมทนะครับกับ Brand Matter Channel นะครับเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวจากประสบการณ์ของกูแมทเองนะครับที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจ้าของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์หน้าใหม่หน้าเก่านะฟังอันเนี้ยแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าความรู้มันจะเยอะมากความรู้ในที่นี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของกูแมทโดยตรง ไม่ใช่ความรู้จากการคัดลอก เข้าใจคำนี้ปะ ไม่ได้มาจากคัดลอกเช่นสิ่งที่กูแม่พูดอ่ะมันไม่ได้อยู่ใน Google นะจ๊ะฉะนั้นมันก็จะเป็นความรู้ที่ให้ฉุกคิด ฟังแล้วไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่เอาไปฉุกคิดแล้วกันนะโอเค Brand Charisma ถ้าคนที่เคยดูติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้คนดูยังน้อยอยู่เพราะกูแม่ยังไม่โปรโมทใดๆทั้งสิ้นอันนี้ Brand Charisma ตัวที่ 11 นะครับเขาเรียกว่า Intellect Intellect ก็คนที่ทรงภูมิมีความรู้นะครับ หรือปราชญ์ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า sage นะครับแต่เป็นภาษาไทยกูแม่นิยามว่าผู้ทรงภูมิผู้ทรงภูมิในที่นี้ก็คือ ที่เรารู้สึกว่าเขาอะแม่น ความเชี่ยวชาญในด้านนั้นโดยเฉพาะ ไม่มีใครขโมยซีนจากเขาไปได้เลย เป็นปะฉะนั้นการที่เราจะเป็นแบรนด์ทรงภูมิที่แม่นในเรื่องนี้คุณต้องแม่นจริงๆใครถามอะไรคุณมาเนี่ยคุณต้องตอบได้แต่ตอบแบบมีหลักการด้วยนะไม่ใช่ตอบแบบโง่ๆไม่เอาเพราะอะไรเพราะทุกคำตอบมันต้องทำให้ชีวิตคนดีขึ้น เช่นเดียวกับอาชีพกูอะการที่กูเป็นที่ปรึกษาการสร้างแบรนด์เนี่ยถ้าคนส่วนใหญ่ชอบมาถามกูแม่ทำอะไรแล้วรวยกูแม่บอกว่ากลับบ้านไป <laughs> จะไปรู้เหรอ บอกใครๆก็มีเงินเหมือนกันบอกถ้าฉันรู้ว่าทำอะไรแล้วรวยฉันคงทำทุกอย่างแล้วจริงนะครับฉะนั้นทำอะไรแล้วรวยถ้าเธอยังไม่รู้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอันนี้ไม่ได้กวนนะจ๊ะโอเคหลายๆ EP นะกูแม่จะมีหลายบุคลิกบาง EP กูแม่ก็จะพูดเรียบร้อยเนาะบาง EP กูแม่ก็จะพูดแบบซ่าๆหน่อยเนาะกูแม่เป็นคนไม่เรียบร้อยจริงๆเนี่ยเพิ่งจะมาเฉลย EP นี้แหละจริงๆกูแม่ไม่ใช่คนเรียบร้อยนะแต่มันมีเขาเรียกอะไรมันมีหมวกที่ถูกสวมอยู่นะครับยิ่งถ้าเจอกูแม่ข้างนอกนะเฮ้ยมันคนละภาพกับที่เธอเห็นจริงนะ personal branding ป่ะใช่เพราะฉันมีหลาย personal branding ผิดไหมไม่ผิดถ้าคุณประคองตัวคุณต้องเข้าใจครับ personal branding คนเราสามารถมีได้หลากหลายนะ แต่การหลากหลายตรงนั้นน่ะคุณต้องทำตัวเองให้ถูกกับวาระณตรงนั้น ใช่ปะวาระเทศะกับกาลเทศะคุณต้องเป็นคุณต้องแม่นคุณต้องเคารพตัวเองด้วยโอเคผู้ทรงภูมิ ความหมายของผู้ทรงภูมิคืออะไรนะครับเป็นคนที่มีปัญญา มากความรู้เปรียบเสมือนเป็น encyclopedia เลยนะ ถามอะไรมาตอบได้หมด และคำตอบของเขาก็จะเป็นลักษณะของเขาคำตอบของเขาไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป คนที่เป็นตัวนี้ได้เนี่ยคุณเก่งมากเลยนะเพราะ การที่คุณมีความรู้อะต้องเป็นความรู้ที่เกิดจากการที่คุณเข้าใจไม่ใช่คนที่มีความรู้เกิดจากการอะไรครับ copy and paste แล้วก็มา paste ในตัวคุณไม่ใช่นะไม่ใช่ copy ชาวบ้านแล้วมา paste ในตัวคุณแล้วคุณก็ไป paste ให้คนอื่นต่อเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้คือไม่เคารพตัวเองนะครับเป็นผู้คงแก่เรียนไม่ได้หมายความว่าเป็นตัว เขาเรียกอะไรไม่ใช่หนอนหนังสือนะ ผู้คงแก่เรียนรู้อย่างคุณแม่เองเนี่ยก็อายุขนาดนี้นะก็ยังเรียนอยู่นะจ๊ะโอเค นอกจากเป็นผู้คงแก่เรียนแล้วคุณก็จะต้องรู้แจ้งในสิ่งที่คุณปรารถนาดีจะนำความรู้ตรงนี้ให้กับคนอื่นนะครับแล้วก็รักความสันโดษเขาต้องการสมาธิสูง มีหลายแบรนด์มีหลายสินค้าที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับอะไรที่ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยแบรนด์ไหนที่ปักหมุดแล้วไม่ค่อยมีคู่แข่งแบรนด์นั้นนะ รอด แล้วก็จะเป็นผู้ทรงภูมิที่ฉลาดมากเพราะอะไรเพราะเขามี differentiate สูงมีความโดดเด่นสูงไม่มีใครสามารถกล้าทัดเทียมเขานะครับลองคิดดูในโลกนี้มีไหมมีหลายประเภทนะบุคลิกของผู้ทรงภูมินะครับ คือดูออกได้เลยเขาจะดูแบบนิ่งมากนิ่ง มีความลึกลับมีความหลักแหลมพูดมาอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยเชือดเลยเชือดตายเลยจริง ไม่ลบอะไรแบบไม่รบแบบใช้แรง เขาลบด้วยคำพูดแต่คำพูดของเขาเนี่ยจะแบบ เชือดนิ่มๆให้สติจริงมีลักษณะหลายคนที่เป็นแบบนี้ในเชิงของ personal branding มีจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งบางทีเขาใช้สายตาคุยกับเรามากกว่าใช้ปากพูดกับเรา เคยเป็นปะบางคนจ้องเราปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแม่งจ้องเราจนรู้สึกว่าเรากลัวมากกว่าคำพูดจากปากเขาอีก เคยเป็นปะนะครับฉะนั้นความเป็นผู้ทรงภูมิก็จะมีลักษณะนี้แต่ความเป็นผู้ทรงภูมิก็ไม่ได้หมายความว่าเขาดูเย่อหยิ่งนะทุกแบรนด์เนี่ยมักจะมีลักษณะที่ เขาเรียกอะไรครับเป็น option ที่2ก็คือมีความ friendly อยู่แล้วฉะนั้นอย่าลืมคุณจะเป็นแบรนด์ลักษณะไหนคุณต้องมีความเป็น friendly ถ้าคุณไม่ friendly ใครจะมาหาคุณล่ะจริงปะอันนี้คือตรรกะง่ายๆเลยนะครับเงามืดของผู้ทรงภูมิเนี่ยนะ รักสันโดษเดียวดายและไม่เชื่อมโยงง่ายๆถ้าไม่ถูกใจเห็นปะเขาเลือกไม่ใช่เขาไม่เลือก เห็นปะการที่เขาเลือกเขาก็ไงเขาก็ภูมิใจที่เขาแบบ ยืนอยู่บนยอดดอยคนเดียวอะ เป็นนะมนุษย์หลายคนก็เป็นในเชิงของ personal branding เห็นปะครูแมทเนี่ยพูดมาถึง11บุคลิกละ คนที่เคยฟังครูแมทพูดมาตั้งแต่บุคลิกที่1ความหมายที่1นะตัวตนแบบที่1เนี่ยจนถึงลักษณะที่11เนี่ยมีโดนบ้างไหมถ้าไม่โดนนะแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มของแบรนด์ที่จะประสบความสำเร็จนะจริงๆฉะนั้นครูแมทฝากไว้นะครับถ้าอยู่ดีเพิ่งมาฟัง EP นี้ลองกลับไป ดู EP ย้อนหลังนะครับ ว่าเฮ้ยที่กูแมทอุตส่าห์เล่ามาจนถึงตัวที่ 11 ละ จริงๆมีทั้งหมด 13 ตัวเนี่ยคุณเข้าข่ายลักษณะไหน ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณแบบนั้น เส้นทางของแบรนด์ คุณก็ควรเดินไปแบบนั้น แต่ถ้าไม่มั่นใจ ติดต่อกูแมทครับ